จ่ายชิว ซาเนโตะบอลอยู่ที่กลับไปที่ซาเนโตะอีกครั้งครับ Theerathon Bunmathan ยังขึ้นไม่ได้ครับ ได้ครองบอล ธีราทรโดนบีบเร็ว เทียโกโตะ ทางซ้ายมี Theerathon Bunmathan จ่ายมาให้กับคิดะ พลิกหนี โอกิฮาระ จ่ายเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษ ธีราทรครับ วันนี้ยังไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ในแดน Theerathon Bunmathan ให้มาที่โอกิฮาระให้ไปที่ดักลาส เปิดเข้าไปมีโอกาสมงลูกนี้มงย้อนเข้ามาครับบอลไปตกบนหลังคาแม่เกือบเป็นประตูอีกครั้งหนึ่งครับของ
โอ้
Sanfrecce Hiroshima
คราวนี้
Theerathon Bunmathan ให้ไปที่มาเอดะ มาเอดะไปทำฟาวครับ ตัดเข้ามาข้างในโดนกระแทกจากข้างหลังผู้ตัดสินเฉยครับ
โด จังหวะนี้ที่ชาจิมะนี่จะแหวก ไม้ด่าแล้วก็อุ้มธีราทรผู้สิงห์ก็ปล่อยต่อไป
กระชากขึ้นไปดึงจังหวะเล็กน้อย มาเราไม่ผ่านครับ กลับมาครับ โอกิฮาระ ธีราทร พลิกบอลหนีครับมาเอดะ แล้วก็ไปทำฟาว
ไมดาจะพลิกแล้วก็ไซส์สปีด เหลี่ยมของชาจิมะดีกว่านะครับนี่ก็ มายืนวิงแบ็กฝั่งขวานี่ก็ต้องการจัดการคนนี้ไว้เลยนะครับสำหรับชาจิมะ
บอลอยู่ที่ซาเนโตะ Theerathon Bunmathan ยังมาอยู่ที่ซาเนโตะ ยังขึ้นไม่ได้ครับโดนบีบอยู่ จ่ายให้กับแม่ขึ้นมาสูงเลยครับ Theerathon Bunmathan สวยครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงจอโอ้โหพลาดไปได้ไงฮะมงจอผู้รักษาประตูไม่ทันแล้วนะครับแต่มงข้ามคานมาได้อย่าง บอลอยู่ที่นักเตะไทยแล้วครับธีราทรให้ไปที่มาเอดะจะ ธีราทรให้ไปที่มาเอดะ ตัดคีดาครับเก็บตกได้ ให้ไปที่ธีราทร คีดะ บอลอยู่ที่ธีราทร จ่ายบอลมาปุ๊บนี่ เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกอ้าวจ่ายไม่ค่อยดีครับต้องย้อนกลับมา ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินยกธง
เสียของไปเลยครับ อีกหนึ่งปัญหาของอันเก้ใน
ขวามีครับอาจิมะ เปิดมาฉลับ ไม่ ส่วนใหญ่ก็คลองกันอยู่ตรงกลางครับ ไม่ได้คุกคามทีมเยือนอะไรครับทำชิ่งซานโตสได้ยิงแล้วครับโอ้โห ดื้อๆเลยครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนำไปแล้วครับ1-0จากการทำประตูของมาคอสจูเนียร์คือก่อนหมดเวลาครึ่งแรก เอาละครับตอนนี้เจ้าบ้านครับนำไปก่อน1ประตูมองข้างบนครับ แล้วก็วางยาวออกมาทางริมเส้น การครองบอลเนี่ยถือว่าแน่นอนกว่านะครับเจ้าบ้าน Theerathon Bunmathan
อุ้มสกรีนให้ครับจังหวะที่บอลเลยมาที่ปาอินเข้ามานะอ้าวอุ้ม
<laughs>
ไรเนอร์พยายามจะบอกว่าเขาเองก็จะวิ่งไปหาบอลแล้ว
สาม Theerathon เก็บตกได้ที่ Theerathon Bunmathan มาคอส ยาคิดะให้มาที่ Theerathon มาคอสจูเนียร์ครับ มาเอดะ คือกลับมา Theerathon แหม่จับบอลลั่นไปนิดเดียวให้บอลอยู่ครับโยโกฮาม่า Theerathon Bunmathan ให้ไปที่มาคอสจูเนียร์ Theerathon จ่ายมาที่ว่างสวยด้วยครับเอาละครับขึ้นมามีโอกาสยิงซานโตสจูเนียร์ซานโตส
จังหวะที่มากอสให้ Theerathon แล้วเบิ้ลไปให้โอกิฮาระเนี่ยเบียดเอาชนะไลเนอร์มาได้แล้วก็นะครับ จบไม่ลงนะครับของคิดะในจังหวะสุดท้าย
อยากจะเปิดให้กับดักกลาสนะครับ พยายามจะ double pass เข้าไปผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ
เป็นจังหวะคาจิมะ
จะเปิดเข้าไปลุ้น ตักเข้าไปลูกนี้ได้โหม่งเต็มๆครับ1-1
นะครับปาอิวคิวพยายามจะขึ้นมาชกทิ้งแต่ก็ ความหนาของเฟเรล่า
ไรเนอร์ กลับมาที่ Theerathon โตส Theerathon ครับเติมขึ้นมาสูง จ่ายไปที่ว่างครับให้กับไมดะ อุติซาเนโตะ ครึ่งหลังมีบทบาทมากขึ้นนะครับ Theerathon Bunmathan จ่ายเข้าไปตรงกลางตีเสมอได้จากลูกฟรีคิกนะครับบ้าง เปิดได้คมนะครับธีรา เปิดไปไม่มีใครได้มงครับ ระดกกลับเข้าไปในกรอบเขตโทษ บอลอยู่ที่ Theerathon Bunmathan ครึ่งหลังนี้เริ่มมา15 นาทีได้บอลเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ลำพลิกหนีมาครับ Theerathon Bunmathan เปิดไปเสาสองได้มงโอ้โห2-1ครับ เป็นเจ้าอุ้มนะครับ Theerathon Bunmathan เป็นคนเปิดไป เปิดโค้งได้สวยมากครับไปที่เสาสองแล้วเป็นจูเนียร์ซานโตสครับโขกเต็มๆ Theerathon Bunmathan ครับแก้ตัวได้จากจังหวะที่ตัวเองทำเสียฟรีคิกและเสียประตู มาคอสซูเนีย Theerathon ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่ Theerathon จ่ายไปได้สวยอีกแล้วครับ โอเคครับเปิดเข้ามา เปิดไปไม่ดีครับดักลาสเปิดเรียด โดนดักเอาไว้ได้ก่อน
ดูมาเสียบอลให้เอฟรินอสกลับไปครอบครองอีกแล้วครับ
มาคอสคืนมาที่ ธีราทร ชิมะ จ่ายมาจับบอลไม่ได้ครับ
ดูครับจังหวะเปิดมาอุ้มอีกแล้วครับโอ้โหแล้วต้องชมความแข็งแกร่งของจูเนียร์ซันโตสอารากิเองนะครับที่ไม่ตัดสินใจไม่ดีนะครับเล่นก็ไม่เล่นนะครับแล้วสุดท้าย อิทาโร่มาซูดะนะครับ แล้วก็วาตานาเบะด้วย
ธีราทรครับวางแม่นด้วย จับบอลจังหวะแรกครับมาโกสจูเนียร์ครับมาถึงธีราทร เหลือไม่ถึง20 นาทีครับเกมนี้ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอฟมารินอส Theerathon Bunmathan วางยาวจู่โจมเข้าเลยครับ ทาคาโนะเล่นกับ ธีราทรทาคาโนะ Theerathon Bunmathan ถามชิง เสียบอลให้กับธีราทรครับ จังหวะนี้เปิดเข้าไป Theerathon Bunmathan ยังพิงอยู่ครับ ไป
ลงมาเล่นแทน
อินดา บอลออกมาที่ธีราทร เอริกแล้วก็เป็นโยโกฮาม่าครับจ่ายมาไม่ล้ำหน้าด้วยเอริกครับ3-1ครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส
ขาอึคิวนะครับรับไว้ได้
Theerathon เบิ้ลมาให้กับทาคาโนะ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ